เครื่องแกงนะคะ จะมีหอมแดง ตะไคร้ แล้วก็พริกนะคะ จากนั้นนะคะก็ นี่ค่ะพริกแกงของเราที่โขลกหรือว่าปั่นนะคะ มาผัดให้หอมนะคะ อ่อมเครื่องในป้าวันนี้จะมีเนื้อไก่ด้วยนะคะ ก็เอาเนื้อไก่นะคะ ลงไปก่อนเลยนะคะ หั่นชิ้นตามชอบนะคะ ทั้งเนื้อไก่ทั้งเครื่องในหรือว่าตับนะคะ เอาเนื้อไก่ลงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วก็ลูกโดดค่ะ จะได้สุก ลูกโดดนี่ตามชอบเลยนะคะ ก็รอให้ไก่เซ็ตตัวก่อนนะคะ พอไก่เซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ตามด้วย ตับไก่นะคะ หรือว่าเครื่องในไก่นะคะ เกลี่ยๆนะคะอย่าเพิ่งไปคนอย่างนี้นะคะ มันจะคาว พอตับไก่เซ็ตตัวแล้วนะคะ ค่อยคนค่ะ คนให้เข้าเครื่องค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำล้างครกนะคะ หรือว่าน้ำสะอาดนะคะ นี่ก็เคี่ยวไปให้สุกทั้งไก่และก็เครื่องในนะคะ ค่ะ หลังจากที่ไก่เราน่าจะสุกแล้วนะคะ แล้วสีก็เนี่ยค่ะ ใส่ใบมะกรูดที่เหลือลงไปนะคะ ก็จะได้หอมๆ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าผงนัวผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ ผักที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมี แบบพื้นๆเลยนะคะ ก็จะมีต้นหอมใบแมงลักนะคะ ผักชีลาวนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ผักเยอะดีมากเลย เรียบร้อยค่ะ แกงอ่อม ตับไก่หรือว่าเครื่องในไก่ใส่เนื้อไก่นะคะ นี่ค่ะ ผักเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะ
พยายามรวมกลุ่มกันหาทางออกจากป่าแต่ก็เดินวนไปวนมาบ่รู้ทิศรู้ทางครับ ต้องอาศัยกินน้ำตามรอยของช้างนะเมื่อคืนก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่อยู่ใกล้ๆแต่บ่กล้าย่างไปหาย่านเป็นเสือสมิงบ่หรือจังได <laughs> เขามาตามหานั่นล่ะ เมื่อให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว อยู่โดยการอนุญาตสิ้นสุดและการทำงานโดยบ่มีใบอนุญาตทำงานน้ำส้ม
โอ้มองให้หน่อยๆนะบ่
น้อยสิว่านเอาทาดำนี่น่านเตอซ่าหลายวันแม่
เอ
<laughs> งานเจอจ้า
อจ้า แมนอยู่ดอกจ้าเดี๋ยวไปเอาเขาก่อน กินข้าวมาแล้วบ่ล่ะ อ๋อจ้าเดี๋ยวยัง
มากินข้าวออมหยังล่ะสู้กิน
ทอดปลาน้ำคนผักเสียน่ะล่ะ
อ๋อ
ผักเสียเป็นมาพูด ไก่กับผู้บ้านบ่เห็น
นี่อ้อมเครื่องในไก่เนี่ย เดี๋ยวหนูตักไปให้จำเธอให้อัดคลิปแล้ว
เพชรเราพื้นอ้อมยังในแต่สีนะแต่
แม่นจ้ะ
ว่าเศร้าเนาะถ้าเพชรเฮ็ด
จ้าเครื่องในจ้านี่ละอ้อมใส่เนื้อไก่อยู่หน่อยๆแต่เผ็ดนิดหน่อยอยู่
อ้อมเดือดจะแซ่บ
แม่บอกเป็นตาแซบนะคะ มาค่ะมากินไปด้วยกันค่ะ
เออมากินข้าว
เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ
มากินข้าว
โอเคค่ะ อยู่ใกล้ลุงคริสค่ะ สักจะหวัดจะกระโดดมาหาป้าเปซี่ไงก็ไม่รู้อ่ะ มี มะระขี้นกไอ้นั่นด้วยค่ะ อันนี้เอาลูกโดดมาด้วยเลย บรรยากาศแบบนี้ค่ะ ร่มรื่นเหลือเกินเบย มา พริกน้ำปลา เหลือจากเมื่อวานนั่นแหละค่ะ เพราะว่าทำเยอะไปนิดนึง แม่ก็เห็นต้มลิ้นเหรอให้ทีมงานค่ะ
ต้มลิ้น
เสียงป้าไปซี่เหมือนจะเป็นหวัดหน่อยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะกินพาราตาม ลุงคริสวันนี้ก็ ลุกได้แล้วค่ะพาโซดาไปเดินแต่ก็ยังเพลียๆอยู่ ป้าเพรชชี่ก็เพลียๆเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนป้าเพรชชี่ป่ะเนี่ย
ไม่ละ
กินข้าวเธอ กินมาแล้วบ่ กินมาแล้วบ่ อันนี้เขาอ่อมเครื่องในไก่มากินน้ำกัน จ้าจ้า เดี๋ยวจะตักให้แม่ใหญ่เอาไปกินด้วยค่ะ ลุงคริสก็เพลียๆอยู่ค่ะ กินข้าวก็ไม่ค่อยได้เยอะแต่ดีกว่า 2-3 วันที่แล้ว ดีกว่า 2-3 วันที่แล้ว 2-3 วันที่แล้วนี่แบบว่าลุกไม่ขึ้นเลย มันจะปวดเมื่อยเหมือนตอนนี้ป้าเพรชชี่ปวดเมื่อยไงก็ไม่รู้ เมื่อคืนเจ็บคอมาก ก็เลยกินยาแก้ไอไป มันเหมือนแบบสากเต็มคอเลยนะคะตอนนี้หายไปแล้ว ไอแบบทั้งคืนเลยนี่หายไปแล้ว อากาศมันเปลี่ยนค่ะ อันนี้ก็ครึ้มอยู่ค่ะเมื่อคืนฝนก็ตกลินๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกเงี้ยค่ะมัน ร่างกายก็แบบไม่ไหวเนาะ มาเตียก็เพิ่งเป็นหาย
เดี๋ยวสอนมาสดน้ำ
เอาไหมล่ะไปเอาให้ เดี๋ยวไปเอาถ้วย กับช้อนให้แม่ก่อนนะ แม่เก็บบวบงูแบบเต็มเลยค่ะนึ่งเป็นหวดเลยอะ เยอะมากเลยอะแม่บอกว่ามันซ่อนอยู่ใบเสาวรสอะเต็มไปหมดเลย เสาวรสตอนเขียวๆนี่ชอบดูค่ะ โอ๊ยปวดหัวเหมือนแอปเปิลยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
ดก
มะระขี้นก
ได้
โซดาดีใจไปเดินกับพ่อ
ไม่ได้ไปช่องมือ
ที่ลูกที่หนูจะไว้ทำพันธุ์มันแดงยังใช่ไหม
บ่
อืม
ตกลงเพิ่นตายเบิดบ่นี่บ่เบิด
ไม่หมดนะพี่แดงหนูว่ามันโดนน้ำท่วมมากกว่า
หรือว่าอาจจะเป็นไอ้แมลงเจาะตรง
รากมันอะ
ลำต้นมันหรือเปล่า หรือว่าต้นนั้นมันตาย
อืม
บ้านแม่ก็เมื่อก่อนก็เอาให้ลัก
เดี๋ยวให้ไหม
โอ้เยอะมากเลย ลูกใหญ่
ฮะ ข้านก็ตัดบักหลายหนึ่งเต็มหวบอยู่เย็น
แต่มันหวานเนื้อมันนิ่มเนาะ บวบงัวเนี่ย เนื้อนิ่ม อื้อหือ อันที่กรอกน้ำแข็งมาส่งหรือยังยัง
ลงแล้ว
จำที่นี้
อ้าวมาส่งแต่เช้าเลยเหรอ เออ เราเปลี่ยนน้ำแข็งเจ้าใหม่ค่ะ เจ้าเดิมบางทีก็มา10 โมง9 โมงครึ่ง อันนี้เจ้าใหม่มาแต่เช้าเลยอะ เจ้าเดิมหายไป2-3 เดือน ตั้งแต่เมษาเนาะแม่เนาะ ช่วงร้อนจะจัดอะนางหายไปเลย
แตงโมนี่ตัดยอดมันออกเลยบ่คะ
ค่ะพี่แดงเห็น FC บอกว่า ถ้าไม่ตัดลูกมันจะไม่โตถึงโตมันก็ไม่หวาน คือตัดยอดเพื่อไม่ให้มันเลื้อยไปต่อค่ะเพื่อจะให้มันเอาวิตามินไปเลี้ยงลูกมันนะคะ
มันไม่ต้องไปเลี้ยงตรงเครือมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะไปยาวเลยค่ะ ยอดมันเนี่ยกินได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อืม
นี่มัน เขาเรียกอะไรนะมัน
มันเป็นสักๆเนาะ
ใช่ แล้วก็มันอุ้มดินไว้เยอะ
อืม
มันก็หยาๆคือบัก ยอดบักอือนี่แหละ
อืม ดินมันเยอะ ดินมันเยอะด้วย ลมดีดีเนาะ
อืม ดก
เหรอ ตัวเมืองอุบลนะนะ เออหนูไปบ่นเหมือนกันเขาจะบอกว่าฝนตกแรงมาก ก็บอกน้ำท่วมเลยแต่บ้านเราบางทีไม่ตกนะ แต่แถวนั้นมันตกมันใกล้แม่น้ำ แม่น้ำมูลอ่ะ ของข้าวเหนียวยายม่องก็แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> ใหญ่เห็นแล้วอุ่นใจ
มันจังว่ามันของเขาน้อยค่ะแม่
อือฮึ
กินผัก
อือฮึ อ่อมแบบนี้ค่ะแม่คาว ใส่ผักเยอะ ไม่รู้วันนี้ลุงคิดจะกินอะไร ถามอะไรก็ ไม่เอาบอกเอาโจ๊กไหมบอกไม่เอาเบื่อโจ๊ก
อยากยัง
ไม่รู้เมื่อวาน ซื้อผัดซีอิ๊วมาให้ ก็ทำไม่ค่อยอร่อย ก็ใส่ซีอิ๊วดำเกิน มันเลยขม ซื้อมาจากตลาดอะเห็นใส่ซีอิ๊วแล้ว บอกขมแน่เลย ขมจริงๆ เมื่อกี้กินไป 2-3 คำอุ้ย พึ่ง กินต่อไม่ไหว
กินไปเลยให้บักข้าว
ซีอิ๊วดำเนี่ย ใส่น้อยโอเคนะคะใส่เพื่อเพิ่มสีสันแต่ถ้าไปใส่เยอะนี่โหเหม็นเขียวเหม็นเนาะแม่เนาะ ทั้งเหม็นทั้งขม
ซื้อตะไคร้น้ำบักกอก
อืม
เอาเงินให้มันบ่ให้เมียมันเห็น
อืม
มันเห็นแล้วมัน
ซูเปอร์สตาร์ไปเอา ตะไคร้
เดี๋ยวเมียมันเห็นนะ ถามกูว่ากูขอเอาดิ นี่ก็บ่ให้เลย
ก็ป้าเพรชชี่กินอิ่มแล้วนะคะ อันนี้จะมาอัปเดตนะคะ วันนั้นที่ซื้อ กะเพรามานะคะ แม่เข้ามาแยกนะคะ มันก็เลยเหี่ยวนะคะ ตอนแรกบอกให้ตั้งเอาตั้งเป็นนั่นมาเลยนะคะ เข้ามาแยก รากมันสะเทือนมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเสาวรส ลูกเหมือนแอปเปิลเลยนะคะ เวลามันเขียวๆแบบนี้ค่ะ ป้าเพรชชี่ชอบยืนดูค่ะ ตอนเช้าๆ มันเหมือนแอปเปิลค่ะ ดูมันซ่อนอยู่ในใบนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนแอปเปิลเนาะเหมือนแอปเปิลแบบแอปเปิลเขียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหข้างบนนี่เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย ดู ลูกใหญ่ด้วยค่ะ ดูนะคะ ดู นี่ค่ะ เหมือนแอปเปิลน่ะชอบดู แต่ถ้ามันสุกมันก็จะออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ดูให้ลงมาแบบนี้ สวยค่ะเหมือนแอปเปิลเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูค่ะ โซดาก็ชอบมาอยู่ข้างล่างค่ะ เขาเย็นเขาค่ะ นี่ค่ะโซดา ก็ อันนี้ค่ะว่านหางจระเข้ค่ะ เอามาจากเชียงใหม่นะคะ มาแยกใส่ไอ้กระป๋องเล็กๆเล็กๆค่ะเขาไม่ตายค่ะว่านหางจระเข้เป็นอะไรที่แบบอายุยืนมากดูค่ะ กระถางเล็กแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่โดนน้ำฝนก็เลยแตกกันสนั่นเลย ใบกุ้ยช่ายก็เต็มเลย อันนี้ค่ะป้าเพรชชี่ซื้อมากับ ตอนที่ไปตามหาอึ่งให้ยายม่องนะคะ ใบยี่หร่านะคะ เนี่ยก็ไม่ตายค่ะ น่าจะรอดค่ะแบบนี้ ส่วนในนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเสาวรสค่ะ ไม่รู้ใครมาปลูกไว้แต่ตอนนี้ขึ้นเต็มเลย คือเสาวรสตอนนี้แบบว่าหยุดนางไม่ได้แล้วค่ะ นางไปใหญ่เลย อันนี้ดูค่ะ ดอกกุ้ยช่ายค่ะ กลายเป็นดอกสีชมพูไปแล้วค่ะ จากดอกขาวๆแรกๆค่ะ ดอกตูมนี่สวยค่ะ พอบานก็สวยเหมือนกันนะคะ เต็มเลยค่ะ ต้องมีเมนูแล้วแหละ เมนูดอกกุ้ยช่ายนี่ต้องมาแล้วแหละ ป้าเพรชชี่ก็รอพันแม่ก็เด็ดไปหลายลูกเหมือนกันค่ะ เด็ดไปนึ่ง ส่วนอันนี้ค่ะว่าที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ ใหญ่แบบ ไม่เกรงใจผู้ใดเลยค่ะ ใหญ่จริงๆ นี่แม่ก็เอาไว้อยู่ค่ะ เอาไว้ให้ นึ่งก็เป็นหวดเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะพาไปดู เนี่ยเหมือนแอปเปิลเนาะชอบอะ เสาวรสเวลาเขียวๆนี่เหมือนแอปเปิลจริงๆค่ะ สวย แต่ต้นมันก็ไม่ตายนะคะพูดถึงบวบงู อุ้ยนี่สุกแล้วอะแต่ลูกมันไม่โอ ด้วงค่ะ ดูต้น ดอกแครค่ะ ต้องบอกพี่แดงแล้วว่าเวลามันขึ้นแล้วมันมีไม้ไผ่ไปขวางมันอย่างนี้มันโอเคไหมหรือเราจะตัดให้มันเป็นพุ่มๆสั้นๆนะคะเดี๋ยวว่าพี่จะปรึกษา พี่แดงส่วนอันนี้ก็ต้นชูรสค่ะ งามเลยนะคะพอโดนฝนแล้วงามงาม ต้นพวกนี้ค่ะ ปลูกแบบไม่แคร์ไม่อะไรเนี่ย เขาจะแบบสวย ดูยอดไอ้สะเดามันของป้าเบซี่ค่ะ โอ้ยดูค่ะเนี่ยเต็มเลยส่วนโซดาก็อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวให้มันสุกมันอะไรก็จะแกะเอาเม็ดมันแล้วนะคะ ดีแม่ก็เอาไว้นะคะ ที่บอกแม่แม่เขาก็ไม่เด็ดไปค่ะเนี่ยก็เอาไว้อยู่ อันนี้ก็ฟื้นตัวแล้วค่ะ ต้นผักไผ่ค่ะ ใบผักไผ่กินกับซุปหน่อไม้อร่อย ส่วนอันนั้นเดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มค่ะใบสะระแหน่แต่แรกก็งามงาม พี่แดงเข้ามาลื้อไปปลูกค่ะมันก็เลยตาย ก็เลยซื้อเซตใหม่มาเซตนี้ไม่ค่อยสวยค่ะไปได้แบบไม่สวย ก็ นี่ค่ะ สะเดามันนะที่ป้าพิซี่ตัดไปกับลุงคิดวันนั้นค่ะตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ สะเดามัน นี่ค่ะ สวยมากๆเลย นี่ก็เคี้ยวไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพรชชี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บายบายดูกระเจี๊ยบนะคะ กำลังจะเกิดใหม่นะคะ เต็มเลยค่ะข้างบน ค่ะบวบงูนะคะ นี่เอามานึ่งซะเป็นหวดเลยนะคะ ลูกเขาใหญ่ค่ะและเนื้อเขานิ่มค่ะ
แจ เอารถแจแล้วก็บักกับคู่กับแปงบัก